ลิซ่าลลิษามโนบาล อดีตวงแบ็คพิงค์ช่วยคนไทยอีกแล้ว ล่าสุดอาหารไทย เตรียมตัวขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เพราะเป็นไวรัลหนักมาก ที่ลิซ่าได้มีการโปรโมท เรียกได้ว่าทำเอาดีใจทั้งพ่อค้าแม่ค้า รวมไปถึงคนไทยเป็นอย่างมาก ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมแอดมินช่องวัน Dara เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน สบายดีกันไหม ส่วนแอดมินนั้นสบายดีมาก และรู้สึกดีใจแทนพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างมาก ที่กำลังจะขายดิบขายดี ที่ทางลิซ่าได้มีการโปรโมทอาหารไทย 5 เมนู ถ่ายคลิปลง IG ส่วนตัวที่มีผู้ติดตามมากถึง 140 ล้านคนทำเอาแฟนคลับปลื้มหนักเป็นอย่างมาก แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ แล้วกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เอ้าดูนะครับ ขนาดลิซ่ายังช่วยโปรโมทช่องเลย แล้วทำไมทุกๆคนถึงยังไม่ไปกดติดตาม ไปเลยครับ ไปกดติดตามให้แอดมินเร็ว โอเคครับ ถ้าทำให้แอดมินแล้ว เราไปรับชมกันเลยดีกว่า ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้นำซอฟต์พาวเวอร์เบอร์ต้นๆแห่งยุคสำหรับลิซ่าแบ็คพิงค์หรือลลิษามโนบาล ซึ่งไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไร ไปไหนมาไหน หรือโพสต์อะไร ล้วนต่างก็ฮอตฮิตฟีเวอร์ เกิดเป็นกระแสไวรัลเพียงชั่วข้ามคืน ส่วนสินค้าก็ขายดิบขายดีถล่มทลายจนขาดตลาด และไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ลิซ่าก็ยังคิดถึงความเป็นอยู่ของคนไทยเสมอ พิสูจน์ความดังซอฟต์พาวเวอร์ของลิซ่าด้วยการที่ทำให้อาร์ตทอยอย่างลาบูบูขาดตลาดมาแล้ว ในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา ทางลิซ่าได้มีการเซลฟี่กับพวงกุญแจลาบูบูแบบยกกล่อง ลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว จึงทำให้ราคาของลาบูบูดีดตัวขึ้นสูงถึง 5 เท่า จากเดิมที่มีราคาอยู่กล่องละ 550 บาท และแบบยกชุดมีทั้งหมด 6 ตัว มีราคาอยู่ที่ 3,300 บาท แต่พอลิซ่าหยิบจับมาถ่ายรูป เท่านั้นแหละ ก็ทำให้เป็นไวรัลหนักมาก มีหลายคนที่ต้องการจะซื้อตามลิซ่า หรือหามาไว้กับตัว พอความต้องการในตลาดเยอะขึ้น จนทำให้ราคาของลาบูบูนั้นตกตัวละ 2,500 ถึง 2,600 บาทเลยทีเดียว ส่วนแบบยกชุดนั้น ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,900 บาท ขึ้นมาเกือบจะ 6 เท่า ถือว่าเยอะมากๆ ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาณปัจจุบันของลาบูบูอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนตัวแล้วแอดมินไม่ค่อยเล่นอาร์ตทอยเลยไม่รู้ราคานะครับ แต่พอแอดมินไปหาข้อมูลมาผ่านๆ บางที่ก็อยู่ที่ 20,000 บาท บางที่ก็อยู่ที่ 11,000 บาท อันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาของแท้อยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ใครที่รู้ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เรารู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของลิซ่าไปแล้ว เราไปดู 5 เมนูอาหารไทยที่เตรียมขึ้นราคากันได้เลยครับ ล่าสุดลิซ่าได้ถ่ายโฆษณายาสีฟัน แล้วในเนื้อหาโฆษณาได้เผยถึง 5 เมนูอาหารไทย ที่คิดถึงที่สุดลิซ่าอยากจะแนะนำให้ไปลองกัน เริ่มที่เมนูแรกนะครับ หมูปลาร้าข้าวเหนียวน้ำจิ้มแจ่ว มันคือดีคักแท้นอแค่เห็นเมนูแรกก็น่ากินแล้ว ไปดูกันต่อที่เมนูที่ 2 เลยครับ ต่อมาเมนูที่ 2 ยำมะม่วง ไปละแอดมินขอตัวไปกินยำมะม่วงตามลิซ่าก่อนนะครับ เพราะส่วนตัวแล้วแอดมินก็ชอบกินยำมากๆ เดี๋ยวหยุดก่อนก่อนที่จะไปยังมีอีก 3 เมนู มาครับ มาต่อกันที่เมนูที่ 3 ดีกว่า ส่วนเมนูที่ 3 นั่นก็คือ แกงส้มสะอมสะอมวะซานแกงส้ม แกงส้มชะอม อันนี้แอดมินก็ชอบชอบ เรียกได้ว่าแต่ละเมนูนั้น เวลากินเข้าไปแล้ว ปากของเราจะมีกลิ่นถือว่าโฆษณายาสีฟันเลือกเมนูได้ถูกกันเลยทีเดียว เอาละครับ เมนูที่ 4 คือไข่ลูกเขยโอ้ ไข่ลูกเขยนี่ก็ของโปรดเลย ปิดท้ายด้วยของหวานเมนูสุดท้ายคือน้ำแข็งใส เรียกได้ว่าเห็นแล้วซีดเสียวฟันกันเลยทีเดียว แต่ละเมนูแค่เห็นภาพก็น้ำลายสอหิวข้าวขึ้นมาเลยทีเดียว และนอกจากจะถ่ายโฆษณางานแล้วลิซ่ายังไม่ลืมโปรโมทอาหารไทยบ้านเกิดทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆสนั่น IG และแน่นอนว่าถ้าลิซ่าหยิบจับหรือทำอะไรก็จะกลายเป็นกระแสและได้รับความนิยม ซึ่งถ้าเป็นสินค้าก็จะยิ่งขายดีถล่มทลายจนขาดตลาด แล้วนี่ยิ่งเป็นการโปรโมทอาหารไทยที่เจ้าตัวชื่นชอบแล้วด้วยนั้น ยิ่งทำให้แฟนคลับจากต่างประเทศ เห็นแล้วก็อยากจะลิ้มลองเมนูอาหารไทยที่ลิซ่าโปรดปรานเป็นอย่างมาก แล้วในคลิปที่ลิซ่าได้โปรโมทอาหารไทย มีคนดูไปมากถึง 31 ล้านวิว แล้วมีคนถูกใจคลิปมากถึง 2.9 ล้านคนภายใน 1 วัน ต่อไปเราไปดูคลิปเต็มกันดีกว่าครับ
Ooh. Hi guys, this is Lisa. I've been focusing on launching Loud and my music. I've been traveling a lot lately, and there's one thing that always make me feel at home, and it's Thai food. And here's are 5 Thai dishes that I miss the most. หมูปลาร้า or fried pork marinated with fermented fish with sticky rice, ข้าวเหนียว and แจ่ว sauce. It's spicy sauce. It's my go-to late night snack menu. It's really good. You guys should try it. ยำมะม่วง This is green mango salad. It's similar with papaya salad, but it's more sour and sweet because it's mango.
แกงส้มชะอมไข่ which is really special. It reminds me of home because it's really hard to find outside of Thailand. ไข่ลูกเขย It's a fried boiled egg. It's like it's still jammy inside, but the outside is like fried with a tamarind sauce. Very, very interesting dish. This is น้ำแข็งใส You can customize it. Like you put red beans or like, this is my favorite, palm seed. Can I mix it? <laughs> And that was my 5 favorite dishes that I missed the most. And now I have to go for another shoot. But before I go, I need my must-have Dentiste Fresh Breath Spray for a fresh and confident smile. I always carry it with me and I can't go anywhere without it.
ต่อมานะครับ เรามาดูความคิดเห็นของคนไทยที่ได้มาดูลิซ่ากินอาหารโชว์แบบเลิศเลิศกันเลยครับ เริ่มที่ความคิดเห็นแรกนะครับลิซ่าเป็นไอดอลเคป๊อปคนไทยที่เป็นตัวแทนนำเสนอความเป็นไทย ช่วยซอฟต์พาวเวอร์ไทยได้ก้าวหน้าที่สุด นี่แหละทำไมถึงต้องยิ่งสนับสนุนลิซ่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอบคุณน้องลิซ่าที่แนะนำอาหารไทยที่อาจมีเพื่อนต่างชาติที่ยังไม่เคยทานให้ได้รู้จักกันในคลิปนี้ครับ ดูไปหิวไปครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เยี่ยมเลย ไม่ได้แค่โฆษณาสินค้า แต่โฆษณาอาหารไทยด้วย ปรบมือ ความคิดเห็นต่อมานะครับ น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ เมนูปังทุกเมนู หิวเลย ต้องรีบไปหาทานกันแล้วไหม ซึ่งลิซ่าของเรานั้นสวยเป๊ะปังอยู่แล้ว เราคนไทยก็ต้องคอยสนับสนุนลิซ่าอยู่ตลอด ต่อไปเราไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ ฉันชอบที่เธอสามารถแบ่งปันวัฒนธรรมเล็กๆ น้อยๆ ของเธอกับเรา ขอบคุณมาก ลิซ่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ ว้าว ทุกอย่างดีไปหมดเลย ฉันชอบสลัดมะม่วงเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ เรารักอาหารไทย และคุณลิซ่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ อยากกินอาหารไทยทุกอย่างเลย น่ากินและอร่อยทุกจานสำหรับคอมเมนต์ที่แอดนำมาหยิบยกอ่านให้ฟัง ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอาละครับ พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเตรียมของกันให้ดีนะครับ เพราะว่าลิซ่าโปรโมทอาหารไทยให้แล้ว หลังจากนี้อาหารไทยน่าจะขายดีขึ้นเป็นเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอน เอาละครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับการถ่ายโฆษณาของลิซ่าที่แฝงไปด้วยการโปรโมทอาหารไทย สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูมาถึงตอนนี้ครับแอดมินฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ นี่นะครับขนาดลิซ่ายังโปรโมทช่องให้แอดมินเลย ทุกคนต้องไปกดติดตามแล้วไหม ไปครับกดติดตามกัน ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ